เพื่อนๆครับ ทุกวันนี้เว็บแปลกปลอมเยอะนะครับ ระวังนะครับ ใครที่ ยังไม่ ได้เข้าไปเช็คสิทธิ์ก็ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ ทุกวันนี้อันตรายนะครับเพื่อนๆรีบเข้าไปเช็คด่วนเลยนะครับ เว็บแปลกปลอมที่เข้ามาดูดข้อมูลของเรา เข้ามาส่องดูข้อมูลของเรามาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับเพื่อนๆ ตามมาครับ บางทีมีมิจฉาชีพเข้ามา แฮ็กเอาฟังเอาดูโอ้โหหลายอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปเช็คนะครับว่า เราจะเช็คได้ยังไงนะครับ เพื่อนๆตามผมมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมานะ เพื่อนๆดูเพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะ เข้าไปที่ตั้งค่า เข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จนะ ไปที่ตั้งค่าเสร็จ เพื่อนๆทำตามผมเลยก็ได้นะ จะได้เช็คมือถือตัวเองว่า มีเว็บแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในมือถือไหมมีพวกดักฟังไหมดักดูเราไหมอะไรประมาณเนี้ย พอเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะไปหาที่แอปครับคำว่าแอปนะ ไปหาคำว่าแอปนะแอปอะที่แหล่งรวมแอปนะ ที่แหล่งรวมแอปเนี่ย นี่คือแหล่งรวมแอปนะ มือถือแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะมือถือแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเหมือนกับคล้ายๆกันอ่ะ แล้วทีเนี้ย เพื่อนๆมาตรงที่คำว่าแอปแหล่งรวมแอปนะก็คือของผมมันเป็นตัวจัดการแอปนะ ของมือถือบางรุ่นอาจจะเป็น แหล่งรวมแอปนะแหล่งรวมแอปคือเข้าไปตรงที่แหล่งรวมแอปแหละ เนี่ยนี่คือแหล่งรวมแอปนะ แอปทุกแอปจะอยู่ในนี้หมดเลยนะทุกแอปจะอยู่ในนี้หมดเลย เนี่ยทุกแอปจะอยู่ในนี้นะ เพื่อนๆเข้าไปเช็คเนี่ย และเมื่อกี้นี่ที่ผมบอกว่าเบราว์เซอร์หรือว่าไอ้ท่องอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัวแรกนะ ดูแรกตัวแรกเป็นเบราว์เซอร์ก่อนเลย ตัวนี้นะ ไอ้ดู Google Chrome ก่อนนะ ตัวนี้นะ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปใน Google Chrome เพื่อนๆเห็นคำว่าใช้สิทธิ์ไหมเนี่ยใช้สิทธิ์นะเพื่อนๆกดตรงที่ใช้สิทธิ์นะ กดตรงที่ใช้สิทธิ์นะ กดเข้าไปตรงที่ใช้สิทธิ์ พอกดเข้าไปตรงที่ใช้สิทธิ์ เพื่อนๆเห็นตรงที่คำว่าอนุญาตไหม อนุญาตมันจะมีอนุญาตกับไม่อนุญาตนะ กับไม่อนุญาต แล้วก็ แอปที่ ไม่ได้ใช้ ก็คือมันจะมีอนุญาตกับไม่อนุญาตแล้วก็ มีถามฉันอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ สมมุติว่า กล้องเนี่ย ถ้าเราอนุญาตมันไป มันมีทั้งดีกับเสียนะ คือเราอนุญาตให้เว็บพวกเว็บแปลกปลอมพวกอะไรอ่ะเข้ามาดูข้อมูลดูรูปภาพดูอะไรแล้วก็ดูดข้อมูลดูดรูปภาพเราไปได้ไง แล้วก็ตำแหน่งก็เหมือนกัน เราเปิดตำแหน่งไว้เพื่อที่จะให้ พวกมิจฉาชีพพวกอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามารู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนต่อตำแหน่งไหน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เหมือนกัน เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันก็สามารถที่จะแฮ็กข้อมูลเบอร์โทรศัพท์เราไป แล้วก็เอาไปแบบทำสิ่งที่ไม่ดีแหละครับ คิดเอา แล้วก็ไมโครโฟนก็คือเสียงของเรา เวลาเราคุยเนี่ยมันออกหมดเลยนะ ถ้ามิจฉาชีพรู้อ่ะนะ รู้ก็คืออนุญาตเราอนุญาตให้อนุญาตไง อนุญาตอ่ะคือมันเป็นเว็บอ่ะเว็บที่สามารถที่เข้ามาส่งแอปทั่วๆเข้ามาแล้วก็มาแฝงอยู่ในโทรศัพท์เรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือ เราไม่อนุญาตนะ เห็นไหม เราไม่อนุญาตดีกว่าส่วนกล้องอ่ะกล้องบางทีเราใช้บางทีเราอาจจะ แอปพวกเป๋าตังแอปพวกอะไรพวกนี้มันต้องใช้แบบสแกนใบหน้าใช่ไหม เราก็ กดคำว่าถามฉันก็ได้เห็นไหมมันจะมีถามฉันถามฉันทุกครั้งถามทุกครั้ง เราก็ใส่ตรงที่ถามทุกครั้งก็ได้ ถามทุกครั้งแล้วก็กลับออกไปนะ เห็นไหมกล้องมันก็จะไปอยู่ตรงที่ถาม กล้อง ถ่ายรูปเห็นไหมถามทุกครั้ง ให้มันไปอยู่ตรงนั้นก็ได้แล้วทีนี้ตำแหน่งเราไม่ให้มันรู้ตำแหน่งก็คือไม่อนุญาตนะไม่อนุญาตตำแหน่งไม่อนุญาตเลย แล้วก็ออกไป <coughs> ไมโครโฟน เบอร์โทรศัพท์ไม่อนุญาตเลยนะครับกดออกไปนะ ไม่อนุญาตนะ <coughs> ไม่อนุญาต แล้วก็ ผู้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับไม่อนุญาตนะไม่อนุญาต เพราะเราไม่ต้องการให้ใครเห็นข้อมูลในโทรศัพท์เรา ไม่ต้องการให้ใครเห็นข้อมูลในโทรศัพท์เรานะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะเสร็จละก็คือเรา ไม่ให้สิทธิ์นะไม่ให้สิทธิ์ใครทั้งนั้น ไม่ให้สิทธิ์เว็บแปลกปลอมอะไรทั้งนั้นอ่ะใน Google ในตัวนี้นะ Google Chrome โอเคนะนี้ก็เสร็จละอันนี้เสร็จละเราออกไป เราไปหาอีกตัวหนึ่ง หาตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ย เข้าไปใครมีกี่ตัวก็เข้าไปหาให้หมดทุกตัวนะครับ สำหรับเกี่ยวกับพวกโลกท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย สิทธิ์เข้าไปคำว่าสิทธิ์เหมือนเดิม เข้าไปคำว่าใช้สิทธิ์แล้วก็เห็นกล้องไหมครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยในส่วนนี้ผมจะปิดทั้งหมดเลยผมจะไม่ให้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดเลย เวลาเราจะใช้สิทธิ์เราค่อยมา ไอ อันนี้เอา ค่อยมาทำเอาใหม่ โอเคนะครับเราไม่ให้ใช้สิทธิ์ทั้งนั้นอ่ะ เราไม่ให้ใช้สิทธิ์นะ เราไม่ให้ใช้สิทธิ์ทั้งนั้นอ่ะ เราไม่ต้องการให้ใครเห็นข้อมูลของเรานะ ในโลกอินเทอร์เน็ตเราไม่ต้องการไม่อนุญาตทั้งนั้น เห็นไหมครับเราไม่อนุญาตทั้งนั้นอ่ะ ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาดูข้อมูลของเรา ในโลกอินเทอร์เน็ต แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าไปเช็คนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่อันตรายมากเลยนะครับ เป็นตัวที่อันตรายมากเลยเพราะนั้นข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยผมก็อยาก ให้เพื่อนๆรับรู้รับฟัง แล้วก็ช่วยแชร์กันออกไปนะครับแชร์กันออกไปเยอะๆเผื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้ได้รับฟังว่า โอ้โลกอินเทอร์เน็ตโลกของมือถือโลกของไอทีเนี่ย มันร้ายแรงและมันอันตรายนะครับทุกวันนี้ เราต้องอยู่กับพวกสิ่งพวกนี้เราต้องรู้ทันมันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆช่วยกันแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ ถือว่าช่วยกันทำบุญนะครับ ทำบุญสิ่งไหนที่ดีๆเราก็ช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟัง แล้วก็เป็นธรรมทานนะครับ ทำเป็นธรรมทานช่วยกันแชร์ออกไปครับผม แล้วก็ใครที่เข้ามา รับฟังรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ มีคลิปดีๆผมจะลงให้ใหม่นะ ขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ